เรื่องต่อมานะครับอันนี้มาเป็นข่าวนะฮะบอกมีภาพ X-Ray ไข่มุกเนี่ยเต็มท้องเด็กหญิงเลยนะเพราะเด็กคนนั้นไปดื่มชาไข่มุกมากเกินไปนะภาพเป็นอย่างไร นี่ฮะนี่ออกมานะครับบอกเป็นเด็กหญิงวัย 14 ปีนะครับในมณฑลเจ้อเจียง ของประเทศจีนเนี่ยแหละนะฮะ เธอเนี่ยมีอาการป่วยเป็นการท้องผูกแล้วกินอาหารไม่ได้นะครับไปหาแพทย์แพทย์ทำการ CT สแกนเลยนะฮะ พบวัตถุประหลาดคล้ายไข่มุกอยู่เต็มท้องเลยนะครับซึ่งมันเหมือนยังไม่ย่อยอ่ะนะอยู่ในระบบทางเดินอาหารของเด็กคนนี้นะ และเชื่อว่าเกิดจากการดื่มชานมไข่มุกมากเกินไปนะครับดูภาพนี้นะ คล้ายกันไหม <laughs> นี่คือไข่มุกในชานมไข่มุกนะ อย่างไรก็ดีไหมว่ามันจะคล้ายกันแต่ข่าวเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็สร้างความสงสัยในวงการแพทย์อย่างมากนะ คือมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นไข่มุกหรือเปล่า แต่มันไม่ควรจะมองเห็นในภาพ X-Ray นะครับ อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยมันไม่ควรจะมองเห็นแบบนี้นะเป็นภาพที่ชัดแบบนี้เพราะว่าการทำงานของ X-Ray เนี่ย ภาพจาก X-Ray จะบ่งบอกปริมาณการดูดซับรังสี X ที่แตกต่างกัน สสารที่มีความหนาแน่นมากเนี่ยจะดูดรังสีไว้ได้มากนะครับแต่ถ้าเป็นสสารที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยจะปล่อยให้รังสีผ่านเข้าไปอันนี้อย่างภาพ X-Ray ปอดของคนที่ มีอาการแตกต่างกันนะซ้ายบนคือปอดที่ปกตินะครับ ขวาล่างคือ เป็นโควิดนะปอดบวมแล้วนะฮะก็คือจะเห็นได้เลยว่าถ้าปกติเนี่ยอย่างที่บอกถ้าเป็นสสารที่มีความแข็งอย่างกระดูกเนี่ยนะครับ ในนั้นมีแคลเซียมก็จะเรียกว่าดูดซับรังสีไว้ได้เยอะนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ กระดูกเนี่ยเห็นชัดเจนแต่ถ้าเป็นพวกกล้ามเนื้อมีส่วนประกอบของคาร์บอนนะครับไฮโดรเจนไนโตรเจนเนี่ยจะดูดซับได้ประมาณปานกลางภาพจะออกเป็นสีเทาๆหน่อยนะแต่ถ้าเปิดเป็น ของที่ไม่ดูดซับเท่าไหร่เลยเช่นออกซิเจนก็จะเป็นสีดำอย่างปอดปกติเนี่ยก็จะเป็นสีดำๆนะครับแต่ยิ่งถ้าสีมันขาวมากเท่าไหร่แปลว่ามันมีน้ำอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่ามีเนื้อเยื่ออะไรบางอย่างที่มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นมันก็จะเห็นภาพออกมาเป็นสีขาวนะอันนี้คือทำงานแบบนี้แต่พอภาพออกมาเป็นแบบเนี้ยทางแพทย์เขาก็เลยสงสัยนะครับดร.ลีน่าฟิลิปเปสนะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารเวชศาสตร์โรคระบบทางเดินอาหารและโรคตับเขาบอกว่าการกินชานมไข่มุกเยอะๆเนี่ยโดยเฉพาะตัวไข่มุกเนี่ยแล้วท้องผูกไม่ใช่เรื่องแปลกเกิดขึ้นได้แต่ความผิดปกติก็คือมันไม่ควรจะมองเห็นในภาพ X-Ray แบบนี้นะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวไข่มุกหรือสารเพิ่มความหนืดในไข่มุกเนี่ยมันไม่จัดเป็นสารทึบรังสีนะครับ คือมันจะปล่อยให้รังสี X เนี่ยผ่านไปได้เลยนะมันจะไม่ออกมาเป็นภาพแบบนี้นะครับเช่นเดียวกับผู้เชี่ยวชาญอีกคนนะวาเลเมียคุชเนียเป็นรองศาสตราจารย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยวอชิงตัน ก็พูดเหมือนกันเลยนะครับ บอกว่ามันไม่น่าจะเห็นนะคือถ้ามันเป็นไข่มุกจากชานมไข่มุกจริงๆเนี่ยแสดงว่าสารที่มันเติมเข้าไปเพิ่มความหนืดเนี่ย มันต้องมีอะไรที่ร่างกายย่อยไม่ได้นะมันไม่พบในชานมไข่มุกที่ขายทั่วไปแน่ๆนะ อันนี้เกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับ มันอยากจะเอาไปชุบสารอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ร่างกายย่อยไม่ได้แล้วมัน สามารถสะท้อนรังสีออกมาได้แบบนี้นะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับข่าวการจับกุมไข่มุกที่มีสารปลอมแปลงที่ไม่ได้รับการอนุญาตให้จำหน่ายเนี่ยอันนี้ในไต้หวันเลยนะ อย่างปี 2013 นะทาง องค์การอาหารและยาของไต้หวันได้ยึดแป้งอาหารมากกว่า 312 ตัน ซึ่งมีวัตถุดิบสำหรับทำไข่มุกในชานมไข่มุกเนี่ยแหละนะมันมีการปนเปื้อนกรดมาลิกนะครับเป็นสารเติมแต่งอาหารราคาถูก ที่อาจทำให้ไตวายหากบริโภคในปริมาณมากกว่าปกตินั่นเองนะตอนนั้นก็เป็นข่าวดังเลยปี 2013 นะฮะทางรัฐบาลของมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ก็สั่งห้ามนำเข้าเลยเพราะว่าไปตรวจสอบในร้านชาไข่มุกในประเทศก็เจอการปนเปื้อนกรดมาลิกเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเรื่องนี้นะฮะที่บอกว่าเนี่ยมีการ X-Ray เห็นเด็กผู้หญิงที่มีไข่มุกจากชานมไข่มุกเต็มท้องเนี่ยก็ต้องบอกเป็นเรื่องจริงบางส่วนเท็จบางส่วนเพราะว่า ภาพนั้นเนี่ยน่าจะเป็นไข่มุกจริงๆแต่ว่าไม่น่าจะเป็นไข่มุกที่อยู่ในร้านทั่วไปนะครับอาจจะมีการปนเปื้อนสารบางอย่างนะครับ ทำให้ร่างกายไม่ย่อยนั่นเองนะครับแต่คนทั่วไปต้องกังวลไหมนะครับถ้าเกิดซื้อจากร้านที่เป็นมาตรฐานนะอาจจะไม่ต้องกังวลและรายนั้นอาจจะกินเยอะด้วยนะครับไม่รู้ว่าทำงานในร้านหรือเปล่าเพราะบางทีทำงานในร้านอาหารเนี่ยเจอหลายเคสนะ คือถ้าเกิดขายไม่หมดเหลือทิ้งเนี่ยเขาก็เสียดายไปกินนะกินเยอะก็ป่วยแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นเคสเฉพาะนะเฉพาะท้องที่แต่ทั่วไปถ้ากินอย่างเหมาะสมก็ไม่น่ามีปัญหานั่นเองนะครับ